สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ครับมีเรื่องเล่าผีที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องผจญหลอนของเราจะพาทุกท่าน ไปผจญหลอนเรื่องที่ ว่ากันว่าเป็นเรื่องหลอนที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งเรื่องที่จะเล่านะครับคือ เจอดีที่โรงพยาบาลครับ เรื่องนี้มีอะไรน่าสนใจ มารับชมรับฟังได้เลยนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าคุณแม่เนี่ยไม่สบายครับ เขาบอกว่าคุณแม่ไม่สบาย ไปนอนโรงพยาบาลประมาณ สองถึงสาม วันนี่แหละครับ ประมาณเลยอาจจะเลยไปสี่วันก็ได้ คุณแม่วันนั้นนอนไม่มีคนมาเฝ้านะครับ คืนแรกก็ไม่ได้มีอะไร แล้วแต่พอคืนที่สองนะครับ คุณพ่อก็ให้พี่เลี้ยงที่บ้านเนี่ยมานอนเฝ้าคุณแม่ ซึ่งนอนเฝ้าคุณแม่ที่โรงพยาบาลนี่แหละ คืนที่สองก็ผ่านไปด้วยดี แต่พอคืนที่สามเท่านั้นแหละครับ คุณแม่สะดุ้งตื่นขึ้นมา พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้ว ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับกำลังอุ้มลูกแล้วก็เดินเข้ามา บอกว่า ให้แม่ของเขาเนี่ย อุ้มลูกของเขาซะ คือให้คุณแม่อุ้มลูกของผู้หญิงคนนั้นนะครับ แต่แม่ของเขาเนี่ยก็ไม่ยอมอุ้ม แล้วแม่ก็พูด พูดไปว่าจะอุ้มทำไม จะอุ้มลูกของคุณทำไมล่ะ อะไรประมาณนี้ครับ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าให้อุ้ม แต่ แต่แม่เนี่ยเป็นคนรักเด็กนะครับ ก็บอกว่าแม่เนี่ยเป็นคนรักเด็กมาก แล้วพอโดนคะยั้นคะยอเนี่ยก็ต้องอุ้มนะครับ แต่พอคุณแม่อุ้มเนี่ยอุ้มไปสักพักเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยหนักเกินไป หนักเกินไปตอนนั้นเด็กเนี่ยเขาทั้งเขาบอกว่าเด็กเนี่ยอายุไม่ถึงขวบนะครับ แต่รู้สึกว่าหนักมาก หนักเกินอายุเนี่ยจะจะเลยขวบไปแล้วนะครับ หนักมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเด็กเนี่ยจะจมลงไปในตัวแม่เลยนะครับ ซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ เหมือนหนักแล้วก็อึดอัดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยผลักออก แต่มือเด็กเนี่ยก็ได้เอื้อมไปขูดข้างหลังนะครับ ซึ่งขูดข้างหลังแล้วพอเห็นเด็กคนนั้นหลุดออกไปเนี่ย คุณแม่พยายามตะเกียกออกนะครับ แล้วผู้หญิงและเด็กคนนั้นครับก็ได้หายไป ซึ่งหายไปแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยนะครับ แต่คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยกลับเป็นพี่เลี้ยงที่มานอนเฝ้านะครับ เขาก็ฝันเหมือนกันครับ เขาก็ฝันว่าเป็นเหตุการณ์เดียวกันเลย ที่คุณแม่เนี่ยโดน เอาลูกมาให้อุ้มอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง พอเสร็จแล้วเข้าวันที่สี่นะครับ ตอนกลางวัน เขาแล้วก็ น้องนี่ครับ แล้วคุณพ่อก็มารับคุณแม่กลับบ้าน แล้วคุณแม่ก็เล่าให้ฟังครับ แล้วคุณแม่เขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยเปิดหลังให้ดูข้างหลังเนี่ยมีรอยขูดทั้งสองข้างเลยครับ ซึ่งเหมือนมีเป็นรอยเล็บนะครับ มาขูดเป็นอะไรที่งงมากครับ และไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดกับเขา ซึ่งถ้าให้ผมสันนิษฐานแล้วก็อาจจะเป็นผีมาฝากลูกให้มาเกิดหรือว่า เป็นแม่เก่าอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เท่าที่ผมเอ่อเคยฟังมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่า หลายอย่างครับ เรื่องแบบนี้เป็นอะไรที่ลี้ลับมาก มันจะสรุปอะไรก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านรับชมรับฟังได้ด้วยความบันเทิงนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากครับ เป็นไงครับ จบแล้วนะครับ มีเท่านี้นะครับ เรื่องเจอดีที่โรงพยาบาล ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากครับ ขอบพระคุณครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิป ในโอกาสหน้ามาใหม่ครับ เร็วๆนี่แหละ บ๊ายบาย